แต่งตามใจ EP 9 สวัสดีค่ะ น้องพริกแกงนะคะ จากฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้นะคะ น้องพริกแกงก็อยู่กับนี่เลย DBL Sport Ranger ตัวสปอร์ตนะคะ กระบะยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 994,000 บาท มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ EP นี้ก็เป็น EP แต่งตามใจเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าแต่งอะไรกันบ้าง น้องพริกแกงพาไปดูค่ะ ชุดแต่งวิกเตอร์อีกแล้วนะคะ รุ่นนี้ แต่ว่ากระจังหน้าลูกค้าก็เลือกเป็นกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์เฉพาะของรุ่นวิกเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าอยากได้ความที่ไม่ได้กลืนจนเกินไป ก็ยังมีความโดดเด่นก็เลยเลือกกันชนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็ใส่ชุดครอบไฟหน้าด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามตามสไตล์ Ranger ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแม็กยางที่ลูกค้าเลือกเองนะคะ ก็เป็นแม็กขอบ 18 ลายยางเลือกเอง แม็กเลือกเอง ลูกค้าเลือกเองทุกอย่างเลย น้องพริกแกงก็มีหน้าที่แค่แต่งตามใจเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อสีดำเงา ขนาด 6 นิ้ว นี่เลยวิกเตอร์อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ลูกค้าอยากได้ราวหลังคาด้วยนะคะ น้องพริกแกงก็จัดให้เลย มีราวหลังคา ก็ต้องมีกันสาด มีกันสาดก็ต้องมีเบ้ามือจับ มีเบ้ามือจับก็จะต้องมีนี่เลย roll bar roll bar เหล็กแบบนี้นะคะ เป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ทางด้านท้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ก็คือแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้จริงนะคะ ออกแคมป์ออกป่าก็คือสว่างไสวไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมืดนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ชุดครอบฝากระบะท้ายนะคะคำว่า FORD สีดำเงาตัดกับสีตัวรถอีกเช่นเคยค่ะ รวมๆรถคันนี้ก็จะเป็นแต่งตามใจลูกค้าแบบนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ชุดแต่งหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษ อยากมาดูรถจริง พร้อมทดลองขับก็มาหาน้องพริกแกงได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ หรือว่าโทรหาน้องพริกแกงที่ 092-616-0875 ให้พริกแกงดูแลนะคะ บ๊ายบาย